นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภพุทธะตายรตัญญาณ มณีนพราสีสาหัสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะทาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังคาบูชาอากีธานังวรังคันทังสีวรีจักมหา ปูเชมิอิมินาสการเณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะคะวตาธรมโมธรมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะวตโตส,สาวกัสสงโสังฆังนัมมาริมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันทายะติสลเนนะสหาปัญจาศิรานิยาจามาทูติยปิไมยังพันเตวิสุงวิสุงรักพณทายะติสลเนนะสหาปัญจาสิรานญยาจามา ตาตียงปีไม่ยังพันเตวีสุ้งมีสุ้งรักพนักทายาติสลลเนนสหปัญจาชิกานิยาจามาพุทธังสเลนังคาชามีธรรมังสเลนังคาชามีสังขังสรลนังคาชามีทูตียังปีพุทธังสเลนังคาชามี ทเติยังปิธรรมังสลรนังคาชามีทเติยังปิสังขังสลรนังคาชามิตาติยังปิพุทธังสลรนังคาชามิตาติยังปิธรรมมังสลรนังคาชามิตาติยังปิสังขังสารนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาพุทังสัมมาทิยมิ อาทนาธานาเวรมณีสิขาปัทธังสมัมมาทิยมิกามสุมิชาจาราเวรมณีสิขาปัทธังสัมมาทิยมิมุสาวาธาเวรมณีสิขาปัทธังสัมมาทิยมิสุรามรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิขาปัทังสัมมาทิยมิ ิติปิโสพคะวาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณะสัมปันโนสุขตโรกาวิทูอนุตตรโรภุริสตัมสารถิจัตถาเทวมนุสานังพุทโธพคะวาติสวั ปจตตตังเววทิิิหสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิ่ปติปันโนภระเกวัโตสาวกสังโฆญาทิพังจตาริปุริสยุคานิอาจาปุริสบุคาราเอสาภระเกวัโตสาวกสังโฆอาหุเนยย พาวงสาหัสสมาินิมิตาสาวธรรตัณฑ์เมฆารังอุทิตโครสเสนมารานาที่ทำมวิธีนาชิตวามเดตตัณเตชสาราวตุเตชยมังฆาิมาราิเรกมา สาฟาริงโครงปนาละวกรรมะกรรมะธาจยาขันเตสุทานตวิจินาจิตวะมุนิโตตันเตเจสาะว่ตุเตจิยังมังกาเนนารักิริงนัจจวรังอธิมาตปูตังทาวกิจักกรรมะเนีวสุถารุนัน เม่ตาผู้เสกวิธีนาชิตตวามุนินโทตันเตชัสาเว่ตุเตชิยมังคารเนโอคิตะคาดขามติหาชิตุธารุนันตังทาวันติโยชนะปางคุลิมาระวันตังอิติพิสังขตัมโนชิตตวามุนินโทตันเ เตจิยัมังคารันิกาจาวะนกาาจมุทารังอิวะคาพิเนย์จินจายะทูทวจันดังเชยกายยะมาเสสันเตนโสมวิธินาจิตตวามุนิโตตันเตจุสาเพะว่ตุเตจิยัมังคารันิศาสจังวิหายะมาติสัจจกวาทะเก ปัญญาปทีปชะนิโตชิตวามุนิโตตันเตชะสาภาวตุเตชิยังมังฆาลาเนนันโทปนานจะบุษขังวิบุษังไม่ติปุตเตนะเจระบุษเกนะธรรมาปยันโตอิโูปเตสวิธินาจิตวามุนิโต เกนะสุธาาหาตังพามังว <sm> ิสุท <somet> ธ <h iday noise> ิต like ิเมติปกาพิจารณยาณาเกษเนะวิธีนาชิตาวาผู้นโจตันเตจะสาวัตุเตชิยมังฆารเิเอตาปิูเธชิยมังาราทาถาโยวา लते मताञ्चिहितवान् न कविविधानि चुपाथवाणि मोखं सुखम् अधिकमय न रोष पन्यो हिताय नोहिताय शापपाणिनम् ओरे วาปารมีสะภาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจเจวะเชนะโหตุเตชิยังมังคะรังชยันโตโพธิยามูเรสักายานังนันทิวาตโนเอวังตวะวิชโยโหหิเชยาสุเชยังมังคะเรอปภราชิตาปัลลังเกสศ โตปโมทะติสุนักตังสุวังกระังสุปาภาตังสุหุติตังสุขาโยสุโมโตจาชื่อทั้งพันมะจาริสุปัตถคินังกายกรรมังวาจากรรมังปัตถคินังปัตถคินังมโนกรรมังปัญธีเตปัตถคินัง ป่าทาขีเนนิกตวานรพันตัดเทป่าทาขีเนภาวตุสาพมังคารังราคานตุสาปเทวตาสาปาพุทาลุภาเวนะสทาโสตีพาวันตุเตภาวตุสาพมังคารังราคานตุสาปเทวตาสาปาธรรมาลุภาเวนะสทาโสตี พรวันตุเตปพรวนตุสาพ,พมังทารังราคาตุสาพระเทวตาสาพาสังฆานุภาเวนะสะทาโชีพิพรวันตุเตปนาทรางฟ้าโมทรงดินผู้ทรงศิลทาทรงสมุทรยาทรงอากาศพุทธ้งแถวค้าธรรมังแถว้าสังฆังแถวขา้าศัตรูภัยพานวินาสันติ นาคาโรคุปุสันโตสิโรมัชเชโมการโอโกนาคามโนนานาจิเตพุทธากาโรกกสโปพุทโธจัตเวเนเตทาการโอสรีสากยามุนีโคตโมยะกันเนอการโรอาริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมมิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาภูเขาวะโหระหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมัมิหังปัญจมาเรชิโนนาโทปะโตสัมโพธิมุตตังจตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักรังปวัตตยิเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเมสชยมังคะรัง พุทธังทำมังสังฆังจาติกังต่างมรณการปานาติการสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังนังพาเวสัมปติชามิเมสังมุขาสัพพาหรติเตสัมมามุขาญาณนังอรหังกุศลธรรมมาสัมพุทโธทุชนโสนโมพุทธายาพุตะกาโมระเพพุทธังธนกาโม กายเยกายายาเยทวนังเปียตังสุตะวะอิทิปิโสภะควายามาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอรหังสุขตโตนะโมพุทธายะชยาสนาตตาพุทธะเชตวามรังสวาหะนังจตุสจาสภังและสังเยปิลิสุนราสภาตันหังกราทยอพุทธาอัตวีสตินายกา สัพเพปริตต์ไม่หังมัทเกเตเมุนิชลาสีเสปริตต์โตไม่หังปุตโตธรรมโมเทวิโรจเนสังคโฆปริตต์โตไม่หังอุเรสักพา,า,าทุนากโรหาเะเยเมอุรุตโตชาลิปุตโตจะทะขิเนโกท,ทันโยปิจิภาคสินิโมคานาโนเจวมามะเกทักขิเนโสวนเนไม่หังอาชุนอนัมทาราหุโร กาชโปจามาหานโมุภาสุวามสชโตกเกเกสันเตปิฏภาัศชนงสุริโยพระพังกโรนิสิโนชินิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุขโวกูมารกาชโปเทโรมัยเหศิจินตวาทโกโสไมหังวัชเนนิจังทะนิทาสิกุนาตะโร คุณโยคุลิมาโรเจ้าปารีนันไดสิวีเทราปัญจัยเมชาตานลาเตศรังมะมะเซชาศิติมหาเทราวิชิตาชินมสาวกาเอเตศิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังขมังเคสุสังติตารัตนณฐภูรโตอาชิตาทิเนเมตสุตตัง ทาชัดทางปัจจตอาชีวะเมฆุริมาระกังขันธโมราปริตันจอาตานาเตียสุลกังอากาเสชะนังอาจิเสสตาปาการสังพิตาชินานนาวุสัสยุตญาสัตตาปการรังกตาขัวาตาปิตาพิสัญชาตาพาหิละเชตุปัฏฐาะอาเซสาวินยยังยันตัวนันติชินเตชะสาวัสโตเมสติเจนะสัทธานสัมพุทธปัญเชล ชินาปัญชรมาชนหิวิหังตังไม่ทตเมสัทธาบริตุวังสัพเพเตมหาบริษัสภะอิเจวังมโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปโทธรรมานุภาเวนะชิตายสังโคสังฆานุภาเวนะชิตังตะมโยสัทธามานุภาวะปาริโตจกรมิชินาปัญชะรติ นาอานาอูนาม่ม้อมาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอาอิติมาามีมาโม้ภูนมามีมามามันละมาพะทะยาชานุภาวะโตยาขาเดวะธาเศริฐีพิจนังยัมีเจวานุชโตรัติทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจับปัปังกิจินะ ปายเตรเอวามาทิพย์ภูเปตังวริตังตังพนามะเหการณียมาทะกุสเลเนยันตังสันตังปะทังอภิสัมเนจะสังโกุชูจะสูชูจะสวโจจาสามุทวันติมานิสันตุสะโกจะสุภโรจะอาปะติโยจะสารละหุกุฏิเต็สันติมที่โยจะนิพกโ เลสุอนันนุกิโตนาจาคุทังสมาจเวกิงจีเยนวิญยูปเรอุปวะเตยุสุขิโนวาเคนิโนโหตุสัพเพสัตตาภะวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาติตาสาวาทาวาลาว กัทูรราทินทาวเยจาทินทายเยเจทูเรวสานเตียววิทูเรภูตาวสัมเวสิวาสัพเพสตาพวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกกเพธนาตทิมันเยตกาตสจินักกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญา สัทุกขมิตเชยมาตายทานิยมพุตธังอายุสาเอกปุตตะมดุรัสเเค่วางพิสาพระพุท e x t e r n a l l ยอภริมานังเมตังจะสาพโลกสสมิม externally อภริมานังอุตธังอโทจติริยัญจะสัมภะทัพ

ใหชาตุขาปะเสริงผูนเรติพิภูธาเมตังจิตตังมะมะพูทธาผูทธานุภาเวนะธรรมเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะ กายกรรมวจีกรรมงมโนกรรมสัจจะกรรมอาศาัจจะกรรมขมันตุเมอโหสิกรรมเพราะว่าตุเมตกรรมใดๆดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล้วนเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ม,มารยดาบิดาผู้มีพระคุณธรรสัตว์ตทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบี่ยนบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนัินทั้งพวกขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมในเรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทําแก่ข้าพระเจ้าในทุกภพกชาติจนถึงปัจจุบันข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านทั้งสิ้นยกถวายพร <า S 1> ะคุณเจ้<ล>า็นแผ่นทาน ขอจงนึกใจให้เขาเรานั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถ<ข>อนคำสัญญาคำสาบานคำธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ตามฝ่ายตามฤษีละใจสัญญาทั้งพวงทางมีผู้ใดเคยส,สร้างเวร ional, สร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายิมเรือโหสิกรรมให้ขอถอนความมาค่าความเบยบบาญและิคำสั่บแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสั่บแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอน,นิสงส์แห่งอภัยดาน,นี้ขอให้ข้าพเจ้า,าพร้อมทางครอบครัวตลอดจนวงศา,า,าคณะผู้มีบุญกาและคุณเพืพ่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขใจสุดใจมีความเจริญ้นทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งงานดีสิ่งงานชอบความทุกข์อยาได้ใกล้ความเจ็บไข้อยาได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปาถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยทำแล้วขอให้สิ่งั้นจงพานสำเร็จจงพ่านสำเร็จจงพ่านสำเร็จเถิดอิมานิปัญจาิกขาปธานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจาิกขาปทานิสัมมาทิยามิ อีมานิปัญจสิาประธานิสมาธิยามิตรข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระรรโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแห่ฤกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระรรโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแห่ฤกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระรรโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแห่ฤกของข้าพเจ้า อาหารสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารมิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอภยาปิโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหารอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียาตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนาเชิดอีมินาบุญญากรรมเมนาด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างกรรมฐานและสวดมนตภาวนาปัสนากรรมฐา,านตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกบชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอนอมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระราหันชาวกพระยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกองเพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาารมีอุดหนุนคำชูคุณบิดามารดาครัวจย์ผู้มีประคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสัพพ์สัพพาวิญญาณทั้งหมดส้าพเจ้ากรรนใดเรนทั้งหลายให้บุคคลจากทุกประสบแต่ความสุขนีขึ้นไป และเขาทิศมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนากทั้งนี้สิบชั้นพมโลกหกชั้นเทวโลกมนุโลกมารโลกยกมโลห์มันุนสิมีนรกเปรอสุลกายสัตว์รักษาและในมือโลกธะถางกับอีกแสนจักรวาลมิภพตุมิมมตตเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมมนุษย์รู้่วิญญาณนุ้วิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้ทงหมดทั้งสินตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกลกทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุมโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่พระเจ้าจะพึงได้รับด,ด้วยเถิดโดยองานมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพระปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลูกคิดมีปฏิภาณไหวเว็บเฉียแบแหลงว่องไวพบวความสุขความเจริญทางโลกและทางธรรมพบความสุขความเจริจทางการงานการเงินข้อครัวความรักพลชั่วศัตริ์และเวรกรรมท้งพัวโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาทุ